มาถึงคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องของการรัวนิ้วนะครับถ้าได้ฝึกคลิปที่ผ่านผ่านมาแล้วก็ น่าจะคุ้นเคยแล้วนะครับโอเคทีนี้คลิปล่าสุดเกี่ยวกับลูกรัวนิ้วเนี่ยผมได้ทำไปประมาณนี้ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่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  โอเค ทีนี้คลิปนี้จะเป็น A minor อ่าจะอยู่ในคีย์ของ E minor นะครับทีนี้ใน A minor เราก็สามารถที่จะเล่นแบบนี้ได้ นะ อันที่จริงวิธีเล่นหัวแม่มือนี่มันจะมีอยู่หลากหลาย แบบนะครับอันที่จริงแล้วสำหรับนิ้วนิ้วหัวแม่มือเนี่ยที่จะไปเล่นแบบนี้มันค่อนข้างที่จะมีอยู่ สองสาม แบบนะครับอย่างเช่น อย่างเช่นประมาณนี้ ถ้าเราเล่นในคีย์ E minor นะครับเราก็สามารถที่จะเกาแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งสองสาม สี่ ถ้าเร็วขึ้นก็หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ โอเค ทีนี้ อันนี้เราก็สามารถไปฝึกได้นะครับเพราะว่าก็ผมก็ ทำแบบฝึกหัดไปให้แล้วนะครับ แต่ถ้ายังไม่เข้าใจยังไงตรงไหนก็ก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับผมจะ ทำให้นะครับ โอเคทีนี้ใน A minor ก็เหมือนกันใน A minor เราสามารถเล่นแบบนี้ได้ ถ้าเล่นเร็วขึ้นก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคทีนี้มันยังมีอีกแบบหนึ่งก็คือลักษณะประมาณ เรา หัวแม่โป้งเราเกาแค่แค่สามสายก็ได้อย่างเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ในสามสายลักษณะนี้เราต้องเราต้องเรามาเล่นเราต้องมาเล่นซ้ำในสายเบสอันนี้ ในจังหวะที่สี่ นะครับก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเร็วขึ้นก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเร็วเร็วขึ้นเป็นปกติก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่โอเค ทีนี้ใน A minor ก็เหมือนกันเราก็สามารถที่จะใช้ได้ ในการใช้หัวแม่มือเล่นเหมือนเมื่อกี้ได้เหมือนกันนะครับเช่นลักษณะถ้าเรา รัวสายที่หนึ่งหรือสองก็แล้วแต่นะฮะแต่เราจะเล่นแค่เอาเป็นว่าเรารัวนิ้วสายที่หนึ่ง ทีนี้ ตรงนี้เราจะเล่นแค่นี้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะก็เป็นหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าอีกทีหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าถ้าเร็วขึ้นก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคช้าๆอีกทีหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นั้นนะครับทีนี้ถ้าเรามาเล่นตรงนี้ อ่าตรงนี้มันก็มีอยู่แค่สี่สายในคอร์ด D นะครับ ดี เซเว่น หรือว่า D หรือเวลาคีย์ C เราก็เป็น D minor อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับเพราะแต่ว่า มันอยู่ในสายเดียวกันตำแหน่งเดียวกัน หมายถึงว่าสายนะครับที่เล่นโอเคนี่ลักษณะนี้ ทีนี้เราจำได้แล้วเมื่อกี้เราเล่นลักษณะแบบนี้มาแล้วใช่ไหมข้างบนหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า พอมาที่ D เราก็ใช้หลักสูตรเดิมหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สายที่สามตรงนี้สี่ ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ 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 เร็วขึ้นก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ทีนี้มันมีความแตกต่างกันนิดหน่อยก็คืออย่างที่ที่ส่วนมากที่จะเล่นที่ใช้กัน จริงๆเนี่ยมันจะเล่นเหมือนลักษณะแบบแรกที่ผมเคยบอกไปก็คือเป็นประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าเรียงไปงั้นเลยนะครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าไป A minor ก็เหมือนกัน อ่ามันจะเล่นเรียงไปเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าทีนี้เวลาเราเล่นสายที่จำเป็นต้องเล่นจากสี่สายล่าง สี่ สาม สอง หนึ่งเนี่ย ก็ถ้าเราเล่นแบบนี้ เรียงไปแบบนี้มัน มันไม่พอมันยังขาดอีกจังหวะหนึ่งนะครับเพราะมันได้แค่หนึ่ง สอง สามเพราะนั้นเราก็ขึ้นกลับมาตัวนี้ เป็นสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ลักษณะนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ทีนี้เราวกกลับมาเรื่องนี้ เรื่องที่เราเล่นแค่สายเบสสองสาย การสลับเบสนะครับ อ่า E minor ก็ทำไปลักษณะนี้นะครับ อ่า โอเคทีนี้ A minor อ่าในคีย์ E minor นะ ใช้สเกลอ่าเล่นในคอร์ด A minor แต่ว่ายังใช้สเกลของคีย์ E minor นะครับ เพราะว่า A minor เป็นแค่คอร์ดร่วมในคีย์ E minor นะครับ โอเคเราก็เล่นลักษณะ เหมือนเหมือนกับตรงนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าพอเรามีตัวโน้ตก็เปลี่ยนตัวโน้ตก็หนึ่ง สอง สาม สี่ เปลี่ยนตัวใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคทีนี้มา A minor A minor เราสามารถที่จะยังรัวนิ้วอยู่ตรงสายที่หนึ่งได้เหมือนเดิมนะครับแต่เบสอยู่งี้ หนึ่ง สอง สามเอาใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าหรือจะเป็นแค่สองสายนี้ก็ได้ ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเล่นคู่นี้มันจะดีกว่า ก็แล้วแต่ถนัดนะครับเล่นได้หมดโอเคทีนี้มาตรงนี้ผมจะใช้คู่นี้ โอเคก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้เราจะใส่ตัวโน้ตเราจะใส่ตัวโน้ตตัวนี้ก็ได้ ใช่ไหมในคีย์ E minor โอเค เราจะเล่นลักษณะประมาณนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าทีนี้เราเราจะเพิ่มตัวโน้ตไปฮะโอเคโทษทีลืมบอกไปตัวโน้ตตัวโน้ตที่เราจะใช้ถ้าเส้นนี้เราจะใช้แค่นี้ได้ โอเคนะครับทีนี้ลักษณะนี้เราก็ใช้นิ้วก้อยกับ นิ้วนาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้เปลี่ยนตัวโน้ตมาตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าทีนี้เปลี่ยน เป็นตัวโน้ตถัดไป ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ากลับมาตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าพอเร็วขึ้นก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 โอเคทีนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนโน้ตเปลี่ยนสายที่เราเล่นมาเป็นสายที่สองได้ ทีนี้เราจะเล่นสายนี้ ทีนี้ตอนนี้ตัวโน้ตที่เราจะเล่นก็คือหนึ่งแค่นี้ โอเค เรายังเล่นเหมือนเดิม สำหรับเบสก็คือสายที่ ห้ากับสายที่สี่เพราะว่านี่เป็น A minor นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าหรือจะ สายห้ากับสายหกก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่แต่ผมจะเล่นอันนี้นะครับโอเค ทีนี้ เราจะรัวนิ้วที่ตรงสายที่สองก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าทีนี้เปลี่ยนโน้ตมาตัวนี้ อ่าเราจะเริ่มจาก โน้ตตัวนี้ก็ได้หรือจะเริ่มจากตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่าเอาไปได้เริ่มตัวนี้ก่อน <laughs> โทษทีอ่าอย่างงนะครับเอาเริ่มเริ่มจากตัวนี้เลย โอเค ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าแล้วเราก็เปลี่ยนตัวโน้ตมาเป็นตัวนี้ ห หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าทีนี้เปลี่ยนกลับมาเป็นตัวนี้ในจังหวะที่หนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ เปลี่ยนตัวโน้ตหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าเปลี่ยนตัวโน้ตหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าแล้วก็จะมาเล่น เสียงนี้ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ทีนี้เราเริ่มใหม่ทีก็เป็น ทีนี้เราเริ่มใหม่นะครับเดี๋ยวจะเล่นเป็น เร็วๆให้ดูนิดหนึ่งลักษณะนี้ หนึ่งสองสามสี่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  หนึ่งสองสามสี่ โอเค ก็วิธีฝึกก็เหมือนเดิมนะครับมามาซ้ำอีกทีหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าเปลี่ยนตัวโน้ตเป็นตัวนี้ ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าเปลี่ยนตัวโน้ตกลับมาตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าเปลี่ยนตัวโน้ตเป็นตัวนี้ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคพอเร็วขึ้นก็ หนึ่งสองสามสี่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  โอเค ทีนี้ เราไปคอร์ดถัดไปเป็น D ก็คือนี้ ดี เซเว่น ก็ได้หรือว่า D ธรรมดาก็ได้นะครับ อันนี้ลักษณะนี้เราก็เราก็ยังใช้สูตรเดิมก็คือเราเล่นแค่สลับเบส ใน D เนี่ยเราสามารถที่จะเล่นแค่เส้นนี้ก็ได้สี่กับห้าก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือว่า ใช้เส้นนี้ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่โอเค ทีนี้ในกรณีนี้ ผมจะใช้เส้นนี้ อ่านะครับมันจะเป็นเราจะมาใช้ สายที่เรารัวนิ้ว คือสายที่หนึ่งเราจะใช้โน้ตตัวนี้ก็ได้ โอเค อ่าแค่นี้ โอเคทีนี้เราจะใช้แค่สำหรับเส้นที่เราเล่นหัวแม่โป้งสำหรับเบสก็คือสายที่สี่แล้วก็สายที่สามก็เป็นในคีย์ D ในคอร์ด D นะครับแต่สเกลของ E minor นะฮะโอเคลักษณะนี้ เดี๋ยวเล่นเร็วๆให้ดูนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 โอเคทีนี้เราก็เวลาฝึกก็เหมือนเดิมช้าๆเริ่มจาก ถ้าเราจับเป็น ดี เซเว่น เราก็ลักษณะนี้ใช้นิ้วลักษณะนี้สำหรับมือซ้ายก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าอีกทีหนึ่ง หนึ่ง เราจะเริ่มจากสายสายเปิดก็ได้นะครับสำหรับสายที่หนึ่งนะฮะ หรือจะหรือจะเอาแค่แค่ตัวโน้ตแค่สองตัวนี้ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กลับมาตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าแค่นั้นก็ได้นะครับถ้าเล่นให้เร็วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ อ่าถ้าเราใช้แค่สองตัวโน้ตนะครับแต่ถ้าเราจะเล่นอ่า ตัวนี้ได้ก็ตัวนี้ด้วยก็ไม่เป็นไรก็เป็นเราจะเริ่มจากอ่าเริ่มจากตรงนี้หรือว่าเริ่มจากสายเปิดเลยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับโอเค หนึ่งสองสามสี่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  หนึ่งสองสามสี่ เอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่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  อ่าก็อย่าลืมนะครับช้าๆอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ทีนี้ถ้าเราจะไป ไปที่ G เราจะกลับไปที่ G นะครับเพราะว่าคอร์ดมันเรียงมาลักษณะนี้ E minor A minor แล้วก็ ดี เซเว่น ทีนี้เราจะกลับมาที่ G เราจะเป็น G major ก็ได้หรือว่าเป็น G ธรรมดาก็ได้นะครับแต่ถ้า G major มันจะให้เสียงที่ เพราะไปอีกแบบหนึ่งนะครับอย่างเช่นเราสามารถที่มาเล่นแบบนี้ได้ อันนี้ก็ใช้เหมือนเดิม ก็แค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง อ่า หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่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  หรือจะ G ตรงๆเลยก็ ก็ก็ได้เหมือนกัน หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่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  อ่านะครับส่วนวิธีเล่นก็ช้าๆเหมือนที่บอกไปนะครับโอเค อันนี้สำหรับอันนี้ ที่จริงเนี่ยในใน G เนี่ยใน G เราสามารถเล่นสายนี้ก็ได้ อ่ามันก็เป็น สายเปิดไปนะครับโดยที่เราไม่ต้องมาจับตรงนี้ เราสามารถที่เล่นแค่ตรงนี้ได้ ก็เป็น ในสเกลของ E minor นะครับ อ่า นี่ได้อันนี้จะเป็น G major เซเว่น ถ้าแบบนี้ก็ G ตรงๆอ่าทีนี้เราสามารถที่จะเล่นในลักษณะนี้เราเล่นแค่สายสองสายนี้ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งโอเคก็เป็น หนึ่งสองสามสี่หนึ่งเอาใหม่ เราตัวโน้ตด้วยตัวโน้ตเอาสมมติเราจะเอาตัวโน้ตสามตัวนี้ อ่าใน G นะครับเราก็สามารถเล่นเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่เอาใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าแล้วก็กลับไปที่โน้ตตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าแล้วก็กลับมาที่โน้ตตัวเดิมหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคพอเราทีนี้พอเราเล่นเต็มๆก็เป็นลักษณะนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม โทษที หนึ่ง สอง สาม สี่ กลับมาโน้ตตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ากลับมาตัวแรกหนึ่ง สอง สาม สี่ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคทีนี้เร็วขึ้น หนึ่งสองสามสี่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  อ่าหนึ่งสองสามสี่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  โอเคก็เจอกันในคลิปถัดๆไปครับผมโชคดีครับ